ไปนะอ่ะพูดถึงอ่ะ teaser เพิ่งปล่อยออกไปตัวอย่างนะเป็น
เออ teaser เป็นยังไง
แฟนๆฮือฮา
ครับ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกเราเป็นไง
ก็เริ่มมีแบบว่าเริ่มมีเบื้องหลังแต่ละฉากใน teaser มาแล้ว
แนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครวันนี้
ก็พีม
คุณพีมมา
กับทัน เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเบื้องหลังนะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบ เข้มๆอีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบสดใส แต่ว่าตอนที่ผลักนี่ นะก็จริงจังสนุกดีฮะ ได้เห็น character สองตัวแบบ ชัดขึ้นครับ
อืม
อ่ะแล้ว
คน อ่ะ
เราจะมีสับขาหลอกอะไรในเรื่องอีกไหมคะ
มีครับจริงๆ teaser ที่ปล่อยไปไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
โหย ไม่เกี่ยว
แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยครับ
ไม่เกี่ยวเลย ใช่มันคือในแค่
เออ
for แบบ trailer ครับ
ให้มันรู้สึกแบบว่าแบบ
teaser
ได้รู้สึกวูบวูบวับวับ
เออ
แต่ว่ามันจะมีที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างอันนี้ไม่รู้ต้องรอดู
ในบางมุม
ใช่ครับ
อาจจะใช่
digital footprint นะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับก็คือใน trailer ก็คือทำมาดีมาก ซึ่งในเรื่องก็คือดีเหมือนกัน
อืม
ดีไม่แพ้กันแน่นอนแต่ว่าเราถ่ายใหม่เราเลือกถ่ายเพิ่มในหลายๆซีน
ครับ อืม
มันมีแบบว่าเห็นแบบว่า หุ่นเหินรูปร่างนิดนึงด้วยไหมแบบซิกพง six pack มีไหม
อ๋อ ก็มีบ้างครับนิดนึง ก็รอดู
ไม่นิดนะ ไม่นิดนะครับ
เออเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เขามีหลายก้อนก้อนละประมาณ4 เอเคอร์
เออคุ้มค่าที่เราไปออกกำลังกันมาไหม
ครับ ก็จริง ๆ มันก็
นี่ผมอยากจะเล่าเบื้องหลังนะ
อ่ะยังไงยังไงยังไง
เรื่องยังไง
พอจะ action เฮ้ยแป๊บนึงพี่ขอทา oil ก่อน เขาขั้นนี้เลยนะ
ให้มันเลื่อมเลื่อมให้มันเลื่อมเลื่อมหน่อย
คือแสงตกกระทบไง
ชีวิตคือ ผมจับตัวเขาเนี่ยมือลื่นบึ้ดลื่นบึ้ดอย่างนี้เลยเขาขอแบบแป๊บนึงขอทา
เออ
oil แป๊บนึงฮะ
แล้วเราไปจับเขาทำไม
ในบทครับ
บท
เออบท
ตามบทอะไรอย่างนี้
อย่าเลิกลาก
เป็นไง
เออ
ตามบท
ตอนจับแล้วมันเป็นยังไง
มันปรึ๊บ
เหมือนจับแมวน้ำอะฮะ วืดไปเลยอย่างนี้ ซึ่งไม่เคยจับแมวน้ำด้วยเดาๆครับ
เอออ่ะแต่มันก็ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมันจะใกล้แล้ว
หมายถึงจับ
ไม่ใช่ใกล้ซีรีส์ใกล้
อ๋อ
on แล้วตื่นเต้นไหมล่ะอ่ะใกล้แล้ว
ซีรีส์ก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ ใช่
ไม่ยังไม่รู้
ไม่เพราะว่าไม่ได้ดูจริงๆไม่ได้ดูเลยหมายถึงพวกเราไม่ได้เช็คเทป
อ่
ใช่
ก็จะมีแบบว่าผู้ใหญ่เช็คเทปแล้วก็ทำมาเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าถ่ายแล้วจะเป็นยังไง
า
ถ่ายแล้วแบบว่า จะออกมาเป็นยังไง
อ่า
ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าจริงๆเรื่องมันเข้มข้นจริงๆสิ่งที่อยากดูอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะผมมันจะเข้าซีนกับออฟโรดบ่อยแต่ว่าในเรื่องมันจะมีคนอื่นๆที่มันแบบว่าเข้มข้นมากเลยอยากรู้พอตัดต่อมาแล้วเนี่ย
อืม
มันคงพุ่ง
อืม ใช่ครับ
อ่าแอบ spoil นิดนึงนิดเดียวแบบว่าแบบเป็นน้ำจิ้มหน่อยสามคำอ่ะคนละสามคำ
สามคำเหรอครับ
เออ ใกล้ละ
ของผมเหรอ ผมว่า โห ก็ตามชื่อเรื่องเลยฮะเกมรักลวง
โอ้โหไปง่ายแต่แล้วไปสิ
เออไปง่ายไปง่าย
เออ ย้ายดีกว่า
เพลงชิงทุนครับ
ฮะทำไมไปออกไอ้นี้ได้
เอ้ย เอ้ยเราขายรายการให้ช่องเหรอ
ไม่รู้
เออ
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
อุ้ยมันเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเป็นเรื่องแล้ว
จริงๆแล้วมันจะเป็นละครเพลงหรือเปล่า
มันอาจจะมีอ๋อ
โอ้ย
ใช่แล้วชิงทุนด้วย
มาแหวกซะแล้ว
จริงอาจจะแบบมาแหวก
คุณเป็นหัวใจให้เขาเหรอ
อุ้ย
อันนี้ ต้องรอดูเขาอาจจะเป็นคนยื่นมา
เออ
ถ้าคุณร้องเพลงไม่เพราะมาเป็นบริการสิครับ <laughs> แล้วก็เราก็เลยเข้าไปเป็นบริการแทน
เออโอเคอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดอกไม้ดอกไม้ที่ให้กันให้ที่ให้ไปวันนั้น
ยังไงเล่าสิ
ครับ
เอาลงก็เพราะว่าหลายดอกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ก็มีมันมีหลายงานอยู่นะที่ให้
เออ ไอ
อืม
ที่บอกว่าสองปีไงสอง
สองปียังไงสองปีอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ปีคนก็สองปีอะไรล่ะสองปียังไงสิ
ยังไงนะ
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
ไม่คือวันนั้นมันอ้าวคุณเล่าดิ
ยังไงนะ
คุณเล่าสิเออ
วันนั้นมันเป็นวันที่
ที่เราไป
ปิดซีรีส์ที่เขาใหญ่
อืม
ใช่ตรงกันพอดีแล้ววันนั้นเราแบบไปทำงานแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน ใช่แล้วเวลามันผ่านมาเร็วมากๆเลยครับแบบ time fly มากๆแบบแป๊บๆคือ2ปีแล้ว ก็เลยโอเคเราก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เขาในวันที่พิเศษ วันหนึ่งวันหนึ่งกัน
แล้วก็ไปแบบ ขับรถเล่นไปกินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศไปคุ
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศ
ยแบบ
เยอะแยะโอ้ยวันนั้นคุย
เปลี่ยนพื้นที่คุย
หมายถึงว่ามันเป็นสองปีอะไรสองปีที่อยู่ด้วยกันหรือสองปีที่ยังไง
โอ้ยจริงๆอยู่ด้วยกันมามากกว่า2ปีอยู่แล้วครับ
ใช่อยู่กันมามากกว่า2 ปีอยู่แล้วครับ
แต่คนก็ฟินตามไงสองปีคนก็อยากรู้ว่าสองปีอะไรกันแน่นะเขาหรือยังไงหรือยังไง
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรคือมันคือการที่ร่วม ทำงานกันมาอย่างจริงจัง
อ่า
ใช่ไหม เราร่วมทำงานกันมาอย่างจริงจัง
โอ้ยผมจริงจังตั้งแต่วันแรกที่พี่เลือกผมแล้ว
เออ อุ้ย
เอ
เอ้ย้
ย
ก็คือเราจริงใจจริงจัง
พี่จริงจังแต่วันแรกที่เห็นหน้าออฟโรดแล้ว
เอ้ย
ไอ้ตีดอบาส
<laughs> ไอตีดอกบาส
เออ
ไอเสื้อแขนลาย
เออ อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเราสมมติเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแล้วเราบอกความในใจที่แบบมีให้กันหน่อยสองปีเนี่ยอ่ะ
โอ้โหพี่มาพูด
เอา
โห
อยู่ๆเอาพูดตรงนี้อ่ะ
เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยต่อหน้าสื่อเลยเออต่อหน้ากล้องไปเลยแบบไม่เคยบอกกันมาก่อนอ่ะ
โอ้
ไม่มีพวกเราคุยกันเยอะ
เป็นห่วง
เยอะมากเยอะมาก
คุยกันแบบ
หมดเลยทุกเรื่อง
อ่ะมีเสียน้ำตาอ่ะ
แต่คุยกันเยอะคุยกันเยอะ
ผมพูดแค่นี้
เล่าให้ฟังหน่อย
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อะไรเล่าให้ฟังมัน
ไม่ได้ขิงอะไร
อยู่ด้วยกันมาเยอะมากๆแล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่พวกเราสองคนต้องเจอมันไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเราสองคนมันเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราสองคนรู้สึก
เออเออ อ่า
เช่นแบบว่าแบบนั้นทำให้คนรู้สึกแบบนี้ซึ่งจะมารู้สึกกับเราไหมหรือว่าแบบนั้นที่มันทำรู้สึกกับแบบนี้เราจะรู้สึกกับเขายังไงคือเราต้องคุยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบอย่าแบบคุยกันตลอด
อืม
อืม
พวกเราอยู่ด้วยกันต้าอบโรด
ขาดกันไม่ได้
มัน ถามว่ามันขาดกันได้ไหมก็ขาดกันได้แต่ว่าทำไมต้องขาดกัน
เออ
อืม
อืม
มันมีเรื่องที่แบบ ต้องคุยกันตลอดนะจริงๆพอมันทำงานตรงนี้ มันต่างคนต่างความคิดมองเข้ามามองเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนเดินออกไปสุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมานั่งต้องมานั่งคุยกันเรื่อง
อืม
นี่
ต่างๆมากมายตลอดเวลา
สิ่งที่เข้ามาระหว่างทางของพวกเราสองคนที่พวกเราสองคนได้เจอแล้วแบบบางอย่างที่โอเคเรารู้สึกแบบนี้แบบนี้เราก็จะได้คุยกันเพื่อแบบเข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหดีนะ
อืม
ชอบฮะชอบ
อืม
นี่บอกตรงนี้เลย
ชอบเอ้ย
บอก
ชอบอะไร
คุยครับ
เออ
คุยครับชอบคุยมันรู้สึกว่าวันที่แบบกลายเป็นว่าวันที่ธรรมดาหมายถึงว่าวันที่พิเศษแล้วเราได้ทำอะไรที่มันธรรมดาธรรมดามันก็แบบพิเศษเหมือนกันแบบ
จริงๆวันนั้นอยากไปกินข้าวร้านนึงแต่ว่ามันทำงานเสร็จดึกมาก
กินข้าว ใช่แต่มันปิด
พอดีว่าเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่ไงรอแบบคุยกับ
ใช่
ผู้บริหารต่อก็เลยแบบกลับกันดึกมาก
ใช่ ก็นึกถึงวันโอ้โหแรกๆที่แบบ ไปมอไซค์
ขับมอไซค์อ่ะพี่
ไปนั่งกินข้าวข้างทางผมยังจำได้เลยแบบแถว
เรา ตอนนั้นมอไซค์ผมเป็นมอไซค์ที่เช่ามาด้วยนะ
แล้วกินข้าวข้างทางกินข้าวกลางคืน
เพราะ เป็นเด็กเกษตรขับมอไซค์เช่า
แล้วเดี๋ยวนี้
เดือนละ1,500เองนะพี่รู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็เช่าเหมือนกัน <laughs> รถที่เห็นอะไรก็คือเช่าล้อเล่นไม่ใช่ก็แบบก็เปลี่ยนไปก็เติบโตได้ทำงานขึ้นมาก็จริงๆต้อง
เช่าซื้อ
ขอบคุณกันละกันถ้าอยากมีอะไรจะบอกขอบคุณออฟโรดแล้วกันแบบว่า
อืม อืม
ยังเป็นคนที่แบบพยายามอยู่เสมอแบบรู้เขาก็พูดตลอดว่าเขาแบบ กดดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบ ยังไงออฟโรดก็ยังมีแบบว่าแฟนๆเดอะเวย์ที่รักไดโน่นับดาวแล้วก็มีต้าห์อู๋อยู่ตรงนี้
อืม นี่
ซึ้งมากวันนี้เลยไว
แรง support นะขอบคุณพี่อู๋แรง support
นี่แต่จริงๆเราไม่เคยเปิดใจกันหน้าสื่อเลยนะ
อันนี้เห็นว่าดีแล้ว
เออเคยเปิดใจต่อหน้าสื่อ
มันเขิน
เขินพี่จริง
เพราะว่าทุกคนอะคือคนที่เราเจอหน้านานมานานแล้วเหมือนกัน
ๆใช่ก็
เออ
ก็พี่เป็นชาวบ้าน
ดีใจครับเพราะว่าขอบคุณพี่อู๋ตลอดเพราะว่าแบบบางทีเราเจออะไร แบบว่าที่มันเป็นแรงกดดันแต่ว่ามันมีคนที่เขาเข้าใจแล้วแบบรับฟังอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆเลยแบบวันใดวันหนึ่งที่กลับมาแล้วรู้สึกว่า เราได้มีคนที่เข้าใจเราอ่ะมันโคตรมีค่ากว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันทำงานอ่ะมีแบบเราอาจจะเจอเรื่องที่มัน
อืม
กระทบจิตใจเราบ้างบางทีเราอาจจะไม่เจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยเราอาจจะเจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยแต่ว่า
อ่า
ในวันใดวันหนึ่งที่เรายังมีตรงนี้อยู่อ่ะนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากๆ ใช่ครับ นั่นแหละมีคนที่เข้าใจก็คือคีปไว้ฮะ นั่นแหละฮะ
เออ โอเค ไปเรียบร้อย ซึ้งแล้วโอเคได้แล้ว
โอ้โห
เอาล็อกตอน
ครับ
ไม่มีแล้ว
มีอะไรแล้ว
ได้แล้วโอเค
โอเค
มีไหม มีโปรเจกต์อะไรอีกไหมหลังจากนี้กระซิบมา อ่ะขายหน่อยขายหน่อยอ่ะ
นี่ นี่เขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าผมถ่ายซีรีส์เยอะมาก
อุ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ
เจอเลย 3P
เฮ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรครับ
เป็นคำใบ้ครับ 3P
เฮ้ย 3P
3P
ขยายความนิดนึงมันเริ่มแปลกๆละ อ๋อ
ไม่รู้
เออ
3โพส
อาจจะเป็นแบบ
3 picture 3
price promotion product ก็ได้ place อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น 4P
NCP
ตอนนี้เริ่มไปเรื่อยละ
แต่ว่าเจอกันแน่นอน 3P
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อะไรนะฮะยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกเหมือนกันเพราะว่า
เมื่อไหร่
3P เนี่ยค่อนข้างที่จะโหคนละโยชน์กันหมดเลย
นี่
ใช่ครับช่วงนี้ก็แบบเต็มที่มากๆกับโอกาสที่ได้รับมาก็
อืม
ตั้งใจทำอยู่ครับ
อ่ะทางนี้ล่ะ
ส่วนผมก็จะมีโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้ครับ แล้วก็จะมีเป็นอีกโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้
<laughs>
แล้วก็มีอะไรที่บอกได้ใช่ไหมครับ
อะไรที่บอก
The Wicked Game ครับ
เออ
ใช่ The Wicked Game
กันยายนนี้นะครับผมอาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้แปลกๆอาจจะลวงกันอยู่ก็ได้
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่รู้เวลาว่าเป็นยังไงไง
อ่า
แล้วเราดูเรื่องของ slot time ด้วย
ยังไม่เคาะยังไม่เคาะ
ใช
ใช่ยังไม่เคาะ
่
รอต้าห์อู๋ตัด
แต่โปรเจกต์ตอนนี้คือคิดว่าจะไปฝึกแล้วก็ train กับทีมชาติแล้ว
เฮ้ย
ใช่ ไปเล่นวอลเลย์บอล
ไปเป็นมืออาชีพแล้ว
<laughs> ไปโดนไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกระสอบทรายครับ
อ่า
เอ๊ะ
แล้วตัวช้ำขาช้ำไม่หมด
ทำไมเรารู้ล่ะ
โอ้โหพี่มันเห็นมันขนาดนั้น
ต้นขาอ่อนผมมันช้ำขนาดนี้ครับ ใครๆก็เห็น
เออ
พี่นี่ดูท่า
เออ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 
โอ๊ยเจ็บขาหมด
เออ
หลุดไปละหลุด
โอเค
หลุดเฟรมแล้วเตง
เฟรมไปละ
เนี่ย
โอเค เออเออ
เอี่ยวสัญชาตญาณเขานะ
อ่าโอเค
ไม่ใช่เพราะเราไปเฝ้าข้างสนามเหรอ
โอ้ยตายแล้วพี่ คือตบไม่เป็นไงเอี้ยวอยู่อย่างนี้ไง
นี่เขาอยากลองเล่นเหมือนกันนะ
ก็อยากลองเหมือนกันนะพอมีทรงอยู่ปะ
มีทุกคนมีได้หมด
เออ
ทรงทุกคนได้หมดเลย
แต่อยู่ที่ว่าจะตีได้ไหม
อยู่ตอบมันต้องอยู่ที่ว่าชอบไหม
เฮ้ย มาดิลองดูนี่ไอ้อย่างเงี้ย
อ้าวเรียบร้อยนี่
ปกติ
เราถนัดเตะแล้วไง
เออ
โอเค
เราไม่จบละ
ไปพักผ่อนกันวันเรียบร้อยขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สงสารน้อง